น้ำค่ะคุณป้า
ย้ายมาอยู่บ้านผู้ชายแบบนี้ แม่ไม่ว่าเหรออลิส ถ้าเป็นเยเบลทำแล้วก็โดนตีตาย
คุณแม่ค่ะอย่าเอาบรรทัดฐานครอบครัวเราไปเทียบกับครอบครัวลิสสิคะ เราเน่ะเป็นผู้ดี
อลิสชอบครอบครัวธรรมดามากกว่าค่ะ แต่แปลกจังเลยนะคะ ผู้ดีบางคนก็ทำตัวไม่สมกับเป็นลูกหลานผู้ดี
คุณป้าครับคุณป้าไม่ต้องให้ญาติช่วยเรื่องคดีอมนหรอกครับ คือมันไม่ถูกต้องครับ
ก็แค่ช่วยเร่งคดีให้เร็วขึ้นก็เท่านั้นเองไม่ได้ทำอะไรมากซะหน่อย ป้าโทรไปหาญาติที่เป็นอัยการแล้วเขารับปากว่าจะช่วย
ทีนี้อามนก็ต้องให้คุณอานัทถอนแจ้งความก่อนก็จะไม่มีคดีติดตัว ยินดีด้วยนะ
งั้นเราไปฉลองล่วงหน้ากันดีกว่าไปทานข้าวนอกบ้านกัน
ถ้างั้นผมขอพาอลิสไปด้วยได้ไหมครับไม่อยากปล่อยให้อยู่บ้านคนเดียว
อลิสเขาไม่ใช่เด็ก2 ขวบแล้วนะจ๊ะกร เอ๊ หรือว่าอลิสเข้านอนเองไม่ได้จ๊ะต้องมีคนกล่อมนอน
ก่อนไปกับคุณป้าเถอะอลิสอยู่ได้
ถ้างั้นผมขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึงนะครับ